สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จ โดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว โดยดร.กีรติ นันทพงศ์วิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ติวเสริมความรู้สู่ความสำเร็จ และรับรองทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม สำหรับข้อสอบของการอ่านนะครับ ข้อสอบ O-Net ภาษาไทยม .สาม เนี่ยเป็นข้อสอบที่เจอค่อนข้างเยอะนะครับ รอบนี้เป็นข้อสอบที่เป็นบทบทอ่านเดียว แต่มีสองข้อคำถามจากบทอ่านนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการอ่านที่ค่อนข้างนานนะครับ หมายถึงว่าเราอ่านครั้งเดียว เราตอบได้สองข้อเลยนะครับ เรามาดูกันว่าข้อสอบลักษณะนี้เป็นยังไงนะครับ โจทย์บอกว่า อ่านแล้วตอบคำถามนะครับ อ่านแล้วตอบคำถาม คำถามแรกคือข้อความ ส่วนใดใช้กลวิธีการเปรียบเทียบนะครับ การเปรียบเทียบเนี่ยมันมีคำว่าอะไรอยู่นะครับ การเปรียบเทียบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีคำว่าเหมือน นะครับ เหมือน เป็น ราวกับ อ่ะ ถ้าเราเจอคำเหล่านี้แสดงว่าเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบ ข้อที่สองเขาถามว่าข้อความข้างต้นน่าเชื่อถือตามข้อใด คือถามง่ายๆเลยว่าทำไมน่าเชื่อถือ นะครับ เขามีการให้เหตุผลชัดเจน มีข้อมูลที่เป็นหลักฐาน มีการโน้มน้าวใจ มีการแสดงความคิดเห็นเชิญชวน เรามาดูกันครับว่าในตัวบทอ่านเนี่ยมันตรงกับตัวเลือกไหนบ้าง เรามาอ่านพร้อมกันแล้วก็ค้นหาคำตอบพร้อมกันครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า องค์องค์การสหประชาชาติรายงานว่าประชากรโลกปัจจุบันมีจำนวนราว สามพัน ล้านคน เขาขึ้นต้นด้วยอะไรครับ องค์กรสหประชาชาติเนาะ และประเมินว่าจำนวนประชากรน่าจะถึง สี่จุดสาม ล้านคนในปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยเจ็ด นะครับ จำนวนประชากรที่มากขึ้น จำนวนประชากรที่มากขึ้นขนาดนั้นหากทำให้ทรัพยากรไม่เพียงพอสำหรับทุกคนและเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากร อย่างเช่นน้ำ อย่างไรก็ตามการกระจายตัวของประชากรโลก ไม่เท่ากันในแต่ละพื้นที่ บางดินแดนมีประชากรหนาแน่นราวกับ ผึ้งในรังเช่นฮ่องกงมาเก๊าเป็นต้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าอ่านเสร็จปุ๊บเราตอบข้อไหนได้เลยฮะถ้าเราไปอ่านโจทย์ก่อนนะครับเราไปอ่านโจทย์ก่อนเราจะเห็นได้เลยว่ามีคำว่าราวกับอยู่เขาบอกว่าประชากรเนี่ยในบางพื้นที่หนาแน่นเหมือนกับผึ้งในรังนะครับแสดงว่าหนาแน่นมากมันใช้ลักษณะของการ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบนี้อยู่ในข้อไหน อยู่ในข้อที่สี่นะครับดังนั้นข้อแรกคำตอบที่ถูกคืออยู่ในส่วนที่สี่มีการเปรียบเทียบราวกับผึ้งในรัง นะครับเราได้แล้วหนึ่งข้อเราอ่านข้อคำถามก่อนแล้วเราถึงขึ้นไปอ่านข้อความเนี่ยเราจะหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะครับผมต่อไปข้อที่สองเขาถามว่า ข้อความข้างต้นน่าเชื่อถือตามข้อใด อ้างเหตุผลที่ถูกต้องอ้างไหม ยังเห็นไม่ชัดนะครับยังเห็นไม่ชัด มีการเสนอข้อมูลที่มีหลักฐานอ้างอิงมีไหม มีไหมเอ่ย มีนะครับนี่ขีดแล้วตั้งแต่ข้อแรกเลย เห็นไหมฮะว่าในตัวเลือกนะครับในโจทย์ข้อที่หนึ่งเนี่ยมีคำว่าองค์การสหประชาชาติอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยองค์การสหประชาชาติเนี่ยเป็นลักษณะของการเสนอข้อมูลที่มีหลักฐานเพราะอ้างจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ข้อนี้น่าจะถูกเนาะข้อนี้น่าจะถูกติ๊กไว้ก่อนเรามาดูข้อสามก่อนนะครับข้อสามเขาบอกว่าโน้มน้าวให้ผู้อ่านคิดและคล้อยตาม มีประโยคไหนไหมครับที่เชิญชวนให้ผู้อ่านอ่านไม่มีนะครับไม่มีข้อนี้จึงไม่ใช่ ส่วนข้อสี่แสดงความคิดเห็นเชิญชวนให้ผู้อ่านตั้งคำถาม มีไหมครับที่ในประโยค ชวนให้ผู้อ่านถามคิดเห็นอย่างไรเป็นอย่างไรท่านคิดว่าอย่างไรมีไหมไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเสนอข้อมูล ที่มีหลักฐานอ้างอิงจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับข้อนี้จึงต้องตอบข้อที่สองครับผม